แหว่ห้านเดียวบ่คือต้องแหว่หลายๆห้าน มาแหว่อีกห้านใหม่มาแหว่อีกห้านใหม่ตอนนี้นั่นโลละสามพันกีบเด้อหมากเขียบนี่นะ งามๆตาตีๆใหญ่ๆแล้วก็บ่ได้เละพร้อมใด ประมาณว่ากินมื้อนี้ก็ได้มื้ออื่นก็ยังได้อยู่แล้วก็ยังมีเห็ด
คือเอา
โลนึงก็โลสองขีดเลยสองมา
อิ๋วเอ้ยบักอื้อหน่วยเท่าใดอิ๋ว
มักอื้อแม่มักอื้อหน่วยเท่าใด หน่วยซาวหน่วยซาวสิบห้าพัน หน่วยสิบห้าพัน
เอาแน่สองหน่วย
จองหน่วยกระลุดที่บ่
เอาแล้วว่าแม่พอแล้ว
จองหน่วยมักอื้อสองหน่วย มักอื้อสองหน่วย โอ้ยหน่อไม้หน่อไม้กองเท่าใดนะสาว หน่อไม้ก้อนละสิบแถมบ่นี่นะ
แมน
บ่ใส่ถุง
เฮ้ยเพิ่น
มันจะติด
เอาไปปลูกนี่บึดเดียวกับติดเด้นี่นะอยู่เพื่อนกับปลูกคือการแม่นมีห้ากังแน่โอ้ยมียานางแถมพร้อมอีกก้อนละสิบพันเด้อ โอ้สามกองสามพันเพิ่นโอ้ย จะเป็นเขาเหลือใจอยู่เพื่อนเขามีกอไผ่เลี้ยงน้องก้อน โอ้ยอันนี้เฮ็ดหยังนะสาว
เฮ็ดดิน
เฮ็ดดิน อันแม่นบ่เฮ็ดไข่ตุปูติปินี่
เออตัวนี้แมน
เออน้อยๆนี่เฮ็ดไข่นี่เพิ่นเฮ็ดไข่
กล้องเท่าไหร่ก็เคยเห็นนะ
บักเออหน่วยสิบหาพันคันเฮาไปซื้ออยู่ตลาดนะนะอยู่ในเมืองสวรรค์น่ะนะโอ้ยเปียง บ่ได้ฮอดเครื่องหน่วยซ้ำเปียงกันหนึ่งกับสิบพันเราได้บักเออค่ะ
เฮ้ยกระปูนี่นะได้กระปูนะ
แวแวแว ฮะ
เอาแน่ กระปูนี่
ขายขายจังได๋กอกระปูนี่
กี่หันหน้าเจียวเอาไว้นอกซะมันจะ
ขายจังได๋แม่เบิดนี่นี่
แม่น
ว้ายเบิดนี่สิพันขายไปได้แนวได้ คุณแม่
ว่าสิขายห้าพัน
ชะมาม มันน่าหักขนาดเลยบักหลายๆสิบพันคุณเจ้า
ทอนบักอื้อเด้
พี่เงินทอนน้ำเฮา
โอ้โดย เพราะมัดมัดปลาแล้วเอาขึ้นเลย
คนโอ้ยแม่ค่ะบ้านนี้สมาใจดีนะ
เด้อจ่ายเงินเลยเด้อ
เบิ่งกระปูพงมักใหญ่ๆเพิ่นถ้วยเบิ่งดูนี่สิบพันกีบปันกันกินปันกันกิน แม่มักอื้อเฮา
เอามันทุบเลยดิ
ขอบใจมักอื้อช่องน้อยมักอื้อช่องน้อย เบิ่งดูเฮาซื้อหยังมาแน่ เจ้าเอ้ยบ่จักเฮ็ดบ่จักหอยบ่จักมาเขียบมาเขือบ่จักกระปูกระปี
เอาเดี๋ยวเด้อปันกันกิน
หมอมาแต่วัด
ข้าวเมานะ
บ่ได้นะ
เอามากระปูค่ากระปูจ่ายให้เราได้ไหมไปเช้าสิบพัน
เด้นี่ชอบเกาขึ้นมาชอบแน่บ่เอาไม้ทั้งวัน
ได้กระปู
งามเลยได้เนี่ย
ครับ
โดยโดย
อืมหมากไหมหมากหยังน้าสาวหมากหยังอันนี้
อร่อยไหมเลือกอร่อย
น้าสาวหมากหยัง
มาค่ายข่าว
หมากค่ายเข่าเพิ่น
โลกเครื่องระบ่ฮะ
เฮ้ย
ปลา
หมากเงาะป่าเองบ่เคยกินคือกันเลยแต่ว่าตอนน้อยๆหันไปหน้านั้นเห็นเห็นเรื่อยๆอยู่หมากอันนี้นะ มะเขียบนี่เสน่ห์แห้งเนาะ
สเน่แห้งมา
เสน่ห์แห้ง โลสาวพันหางามๆไหน บ่แม่นว่าเมื่อยบ่มจนซ้ำจนนุ่มไหน อันนี้คือแบบงามๆตีตีตาก็ได้ตีตี โลสามพันกีบโลสามพันกีบแวะอุดหนุนหน่อยเด้อ อยู่แคมป์ทางนี่แหละบ้านบ้านเนี้ยก่อนนะสาวบ้านนี้
คำน้อย
เอ้ยบ้านคำน้อยเด้อเฮ้ยบ้านผู้สาวงามคำน้อย เมืองจำพรนี่นะ ฮะจ่ายแล้วค่ะกับปูนะ
จ่ายแล้ว
จ่ายโอเคโอเคโอเคไปกันนะบ๊ายบายพอกันเทื่อหน้า